ขอเจริญสุขกับญาติโยม ที่มาฟังพระ สวด พระอภิธรรม เพราะเราจะได้เข้าใจความหมาย เพราะบทอภิธรรมเนี่ย เป็นบทมาชี้แจง ว่า สรีระ กองแห่งรูป ทุกรูปและก็ทุกนาม เขาเกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วก็จะดับ ในบท สวด บทสุดท้ายเหตุปัตตโย อารัมมณปัตตโย อธิปติปัตตโย อนันตรปัตตโย สมนันตรปัตตโย นี่เป็นภาษามคธ และเป็นภาษาบาลี เหตุปัจจโยก็หมายความว่า คนเราเนี่ย มีเหตุ แล้วก็มีปัจจัย คำว่ามีเหตุมีปัจจัยหมายความว่ามนุษย์เราเนี่ย มาจากเหตุอะไรจึงกลับมาเป็นมนุษย์ มนุษย์นี่ต้องมีเหตุ คนที่กลับมาเป็นมนุษย์ได้เนี่ย อวัยวะ สมบูรณ์ แขนดีเท้าดี ตาดีสติปัญญาดี นี่ร่างกายมนุษย์ที่ได้มาได้จากเหตุอะไร ได้จากเหตุรูปขันธ์ วิญญาณมาปฏิสนธิ ในท้องมารดา อันนี้มารดาก็เลี้ยง ตั้งครรภ์9 เดือนตามปกติ แต่ผู้เจ้าเรา10 เดือน คนธรรมดา9 เดือนบางคน8 เดือน บางคน7 เดือน ตามฐานะกรรม คนแค่มาปฏิสนธิเนี่ย ที่อยู่7 เดือน หรือบางคนอยู่8 เดือนหรือบางคนอยู่9 เดือน นี่มันเป็นผลวิบาก วิบากกรรม วิบากกรรมที่เราเคยสร้างกายกรรมไว้ เราจะเห็นพระศรีวลีเนี่ย พระศรีวลีอยู่ในท้อง มารดา7 วัน 7 เดือน 7 ปีเลย ทำไมอยู่นานอย่างนั้นล่ะ วิบากกรรมเคยเป็นพระราชา ยกทัพไปล้อมเมือง แล้วทำให้ คนในเมืองนั้น ออกไม่ได้ ต้องอดอดอยากอยาก วิบากกรรมของศรีวลีต้องอยู่ในท้องมารดา7 ปีเลย เนี่ยวิบากกรรมแต่ฝ่ายบุญก็มี เพราะฝ่ายบุญนี้ศรีวลีเขาทำบุญไว้ ปรารถนา ขึ้นชื่อว่าความอดอยากยากจนอย่าให้มี พระศรีวลีเนี่ย อย่าไปไหน อย่าเข้าดงเข้าป่า ท้องถ้ำลำธารป่าช้าป่าชัด ที่ไม่มีคน แต่พระศรีวลีไปเทวดา ลงมาใส่บาตร เราจะเห็นว่าสมัยหนึ่ง พระบรมศาสดาจะไปเยี่ยมน้องชายพระสารีบุตร พระเจ้าถามสาวก ว่าก่อนที่จะไปเยี่ยมน้องชายพระสารีบุตรเนี่ย ถ้าเดินลัดไป ไม่มีหมู่บ้าน ถ้าเดินอ้อมจะมีหมู่บ้านตลอดระยะทาง พระเจ้าก็ตรัสถามหมู่สงฆ์ว่าศรีวลีไปหรือเปล่า ไปใช่พระเจ้าค่ะ ถ้าศรีวลีไป ให้เดิน ลัดเข้าป่าไปเลย พระประมาณ500 รูปเนี่ย พระศรีวลีเลี้ยงได้หมดเลย เพราะอำนาจทานบารมีคนเราที่สร้างเอาไว้เนี่ย มันเป็นบารมีธรรม ร้อนถึงเทวดา ทำให้ไม่อดไม่อยากสีวลีอำนาจสีวลีมหาเถโร นี่เราเป็นชาวพุทธก็เหมือนกัน เรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่เหตุปัจจโยเนี่ย เพราะเหตุอะไร เพราะอำนาจจิตยังมีโลภะอยู่ อำนาจจิตยังมีโทสะอยู่ อำนาจจิตยังมีโมหะอยู่นี่เป็นตัวเหตุ เหตุปัจจโย ตัวนี้แหละตัวเกิด ความเกิด เกิดอะไร เกิดจากตัวเจตสิกปรุงแต่ง แต่กายได้รูปกาย ได้รูปกายจากพ่อแม่ แต่ สภาวะจิตเนี่ยสิ เราต้องอาศัยสติปัญญาควบคุมจิตตนเอง ไม่ให้โลภะ เกิด ไม่ให้โทสะเกิด ไม่ให้โมหะเกิด ถ้าเราดับเหตุตัวนี้ ภพชาติก็จะสั้นลงไป อารัมมณปัจจโยมีอารมณ์เป็นปัจจัย คนเรานี่อารมณ์ใจไม่ดับ อารมณ์ใจทุกรูปและทุกนามสังเกตดูใจเราเนี่ย ทำไมจึงต้องคิดมาก ใจของเราเนี่ยมันเป็นตัวเจตสิกตัวหนึ่งที่ปรุงแต่งจิตแล้วก็คิดทุกวัน คนเราโดยมากคิดเรื่องอะไร โดยมากก็คิดถึงโลกความเป็นพ่อแม่ คิดถึงโลก คิดถึงหลานคิดถึงบ้านคิดถึงเรือน คิดถึงชีวิตคู่ครอง คิดหน้าที่การงาน คิดทำอย่างไร สร้างฐานะให้ร่ำรวย นี่ความคิดของมนุษย์ เป็นตัวเจตสิกที่ปรุงแต่งใจให้คิดทั้งวัน นึกทั้งวัน ปรุงแต่งทั้งวันนี่เป็นความเกิดของจิต เพราะฉะนั้นความเกิดของจิตนี่เป็นตัวจิตสังขารสังขารคือจิต กระแสจิตเนี่ยเรายังไม่ทันหมดลมเนี่ยจิตไปเนี่ย จิตไปไหนอะ กระแสจิตถ้าเราสงบจิตตนเองตนเองจะเห็นจิตตนเอง โคจรไป ท่องเที่ยวตามอายตนะ อายตนะภายนอก กระแสจิตหลงไปตามรูปตามเสียงตามกลิ่นตามรสตามโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ นี่สภาวะจิตมนุษย์เราไม่อยู่ในกายออกตลอดเลย ตั้งแต่มาปฏิสนธิไม่เคยพักกายเลย งั้นความเป็นพ่อแม่เราสังเกต ความเป็นพ่อแม่เนี่ยเราจะเห็นโลก โลกมาปฏิสนธิแค่มาเกิดเท่านั้นเอง เด็กพอเกิดแล้วเด็กมันจะออกเลย กำมือร้องเลยก็แว่ก็แว่เลย นั้นจิตมันจะไปแต่กายไปไม่ได้ กายไปไม่ได้แต่จิตมันจะไป เราสังเกตเดือน2เดือน3เดือนเด็กก็พลิกดิ้น อยากจะเดินอยากจะวิ่งแต่ไปไม่ได้ นี่สภาวะตัวนี้มันจะปรุงแต่ง จิต ตั้งแต่เด็กจนอายุต้อง50 60ความคิดตัวนี้ไม่ดับเลย ฉะนั้นอุบาย พุทธศาสตร์คำสอนพุทธเจ้าเนี่ย สอนให้มนุษย์ได้พักใจบ้าง การพักใจดับความคิด เอาจิตเพ่งไปที่บนศีรษะ เอาจิตตนเองเนี่ยเพ่งไว้ดูเกศาผมโลมาขนนขาเล็บทันตาฟันตะโจหนัง นี่พรากจิตโอปนยิโกน้อมจิตเข้ามาประสู่ภายในแหละ ถ้าเราพรากจิตมาตั้งอยู่อย่างเนี้ย นั่นแหละอยู่กับความดับ เราดับตัวเจตสิกขณะหนึ่งขณะหนึ่ง นี่ดับความเกิด นี่ถ้ามนุษย์ไม่มีปัญญา สภาวะจิตเกิดตลอดเลย เป็นธาตุของสมุทัยตลอดตั้งแต่เกิด ยันอายุ 80-90 เลย ตัวเจตสิกตัวนี้ปรุงแต่ง ฉะนั้นพุทธเจ้าจึงกล่าวไว้ตอนหนึ่ง มนุษย์คนไหน มีปัญญา เอาจิตตั้งไว้ที่กาย ส่วนใดส่วนหนึ่งทุกส่วน ตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้า ตั้งแต่ปลายเท้าถึงศีรษะเนี่ยจิตตั้งตรงไหนก็ได้ ตั้งไว้ที่ลมก็ได้ ตั้งที่ผมก็ได้ขนก็ได้เล็บก็ได้ฟันก็ได้หนังก็ได้ ประคองจิตให้นิ่งอยู่ในกายกายนี้เป็นฐานของจิต ถ้าตนเองประคองจิตนิ่งขณะหนึ่ง แค่ขณะเดียวเท่านั้นเอง คนนั้นเขามีปัญญาดับอารมณ์ใจตนเองได้ขณะหนึ่ง คนนั้นถึงเขาจะมีชีวิตอยู่ได้วันเดียว ดีกว่าคนที่เกิดมาตั้ง100 ปี คนที่เกิดมา100 ปีคิด ทั้ง100 ปีเลย ไม่ได้ดับสักขณะหนึ่ง งั้นพระเจ้าจึงชมเชยว่ามนุษย์มีปัญญา ดับอารมณ์ใจตนเองได้ขณะหนึ่งขณะหนึ่ง นี่ทำให้เหตุตัวเนี้ย เป็นเหตุอยู่กับความดับ ก็เรียกว่าทุกขาชาติปุนับปุนัง ดับขณะหนึ่งขณะหนึ่ง ทำให้ดับอารมณ์ตนเอง คนไหนถ้าดับอารมณ์ตนเองเนี่ยใจมันจะอยู่ความว่าง ใจมันอยู่กับความเบา ใจอยู่กับความโปร่งใส ใจอยู่กับความสบายใจ งั้นคนเราที่แสวงหาทั่วโลกเนี่ยแสวงหาความสุข สมัยนี้สังเกตดูอย่างประเทศจีน ไปบนอวกาศแหละ อเมริกาก็ไปบนอากาศ แต่ถ้าเรารู้หลักความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถ้าเราศึกษา พุทธศาสตร์ให้เข้าใจ เราจะหนีไปไหนก็ตาม หลีกเลี่ยงความตายไม่ได้เลย เพราะความตายนี่เขา เตือนตลอดเวลา พญามัจจุราชนี่เขาเตือน เตือนยังไง ที่พระท่านสวดว่าชาดุขาชราบุทุขา พอความชราเกิด ร่างกายเราสังเกตเลยเริ่มปวดขาปวดหลังปวดเอวปวดไหล่ปวดท้องปวดฟันปวดตา นี่ความชรา ความชราตัวนี้มันบีบครั้นมากขึ้นมากขึ้น เราสังเกตเวลาปวดตรงไหนจิตก็อยู่ตรงนั้นแหละปวดขาจิตก็อยู่ที่ขา ปวดฟันก็จิตอยู่ก็ที่ฟัน ปวดหลังจิตก็อยู่ที่หลัง สภาวะจิตเสวยเวทนาพอปวดตรงไหนยึดตรงนั้นเป็นอารมณ์ นี่ถ้าเรามีปัญญาล่ะ พุทธเจ้าสอนให้มีปัญญารู้ว่าปวด แต่ไม่ให้จิตอยู่ในปวดรู้ว่าปวด พลากจิตออก ให้นิ่งอยู่กับองค์บริกรรม นี่ถ้ากระแสจิตนิ่งอยู่กับองค์บริกรรมสงบขณะหนึ่งขณะหนึ่ง เขาเรียกว่าปวด เกิดทางกายแต่ไม่ถึงใจ ปวดกาย แต่ไม่ถึงใจ เพราะใจได้ฝึกหัดเอาไว้ ถ้าเราฝึกหัดอย่างนี้ นั่นแหละดีก็หมอรักษาอีก หมอรักษาแค่กาย แต่ส่วนใจเราพุทธโอสถธรรมโอสถสังฆโอสถรักษาใจ เมื่อรักษาใจพอใจสงบใจมีปีติเกิดเท่านั้นเอง กระแสจิต มาเสวยสุขเวทนา กระแสอารมณ์สุขนี่มันมากขึ้นทุกขเวทนาดับ เวทนาเกิดทางกายแต่ไม่ถึงใจไม่กวนใจ ถ้าเราฝึกหัดทำอย่างนี้ได้เนี่ย คนนั้น มีปัญญาฉลาด สว่างมาสว่างกลับก็เรียกว่าโชติโชติปรายโน กลับมาสว่างไปสว่าง มาสร้างบุญให้แก่ตนเอง เขาเรียกว่าเป็นมนุษย์มีปัญญา นี้ถ้ามนุษย์ไม่มีปัญญาไม่ช่วยตนเองล่ะ เราไม่ได้ศึกษาธรรมะเจ็บไข้ได้ป่วย เราก็คิดว่าหมอช่วยได้ หมอก็แค่ฉีดยาเท่านั้นเอง พอฉีดยาหมดฤทธิ์ยาก็ปวดต่อ นี้ถ้าเราไม่ฝึกหัดเรื่องใจปวดตรงไหนก็ยึดตรงนั้นเป็นอารมณ์ เวทนาก็รุนแรงมากขึ้นมากขึ้น เราสังเกตที่เรามีพ่อแม่ปู่ย่าตายายร้องครวญคราง มองหาโลก มองหาญาติ มองหาหมอหาพยาบาล ความรู้สึกที่เราเห็นชาวบ้านเป็นประจำ แต่สิ่งเหล่านี้ เป็นอุทาหรณ์สอนใจ เราทำอย่างไรจึงจะ หาที่พึ่งทางใจให้ได้ก่อนที่เราจะหมดลม เขาเรียกว่าตายก่อนตาย เราฝึกหัดตายก่อนตาย คนนั้นแหละจะมีปัญญา ถ้าเราไม่ฝึกหัดก่อนนี่ลำบาก เวลาเข้าสงครามจริงๆเนี่ย ถ้าเราไม่ รู้จักปริยุทธานเขาแล้วเนี่ย เราต้องแพ้ข้าศึกแน่นอน ประยุทธานข้าศึก เพราะฝ่าย ข้าศึกของกิเลสเนี่ยเขาต้องยึดวิญญาณ ให้วิญญาณเนี่ย ไปสร้างภพสร้างชาติ แล้วก็สร้างเวรสร้างกรรม อีกยาวนาน แล้วก็ไม่มีสิ้นสุด ฉะนั้นคนเรา ที่คนเราบังคับความแก่ความตายไม่ได้เนี่ย เพราะมันเป็นผลของวิบากกรรม เราไม่ต้องอะไรแหละแม้แต่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา เคยเป็นบรมโพธิสัตว์ เลี้ยงงัว งัวมันหิวน้ำ และงัวมันเห็นน้ำมันก็ไปดื่มน้ำ แต่น้ำมันขุ่น บรมโพธิสัตว์ จูงงัว ดึง เอาเชือกดึง และให้งัวไปกินน้ำใส แค่ดึงเท่านั้นแหละ ยังมีกรรมเลย อีก3 เดือนก่อนจะปรินิพพาน พุทธเจ้ากระหายน้ำ พอกระหายน้ำ สั่งให้อานนท์ไปตักน้ำ อานนท์ก็กล่าวตอบพระบรมศาสดาว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เกวียนเพิ่งผ่านไปเมื่อสักครู่เนี่ยประมาณ500 เล่มพระเจ้าค่ะ น้ำคงขุ่นพระเจ้าค่ะ พอพระเจ้าตรัส อานนท์เธอไปเอาน้ำมาเถอะ เกวียนเพิ่งผ่านไปเจ้าค่ะ พระเจ้าตรัสอยู่3 ครั้ง พอพระเจ้าตรัส3 ครั้งอานนท์ก็ถือบาตร ไปตักที่เกวียนผ่านนั่นแหละ น้ำยังขุ่นอยู่ พออานนท์เอาบาตรไปตักน้ำเท่านั้นเอง น้ำนั้นใสเลย อานนท์พอเห็นน้ำใสอานนท์เปล่งอุทานเลย โธพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพสังฆานุภาพ น่าอัศจรรย์จริงหนอ น้ำขุ่นก็กลายเป็นน้ำใส นี้บรมโพธิสัตว์แค่ ดึง งัวเท่านั้นแหละ แค่นิดหน่อยยังมีกรรมเลย อันนี้มนุษย์เราเนี่ยสิ มนุษย์เราที่ฆ่ากันยิงกันทำร้ายกัน เนี่ยเราต้องไปใช้เวรใช้กรรมอีกยาวนานมากเลย เขาเรียกว่ากรรมปฏิโยที่พระสวด สักครู่อะ กรรมปฏิโยต้องใช้ผลวิบากกรรม เขาเรียกว่ามีกรรมเป็นปัจจัยและวิปาก ปัจจโย เป็นผลของวิบากกรรม งั้นผลของวิบากกรรมเนี่ย เราทำไว้อย่างไร กรรมมันก็จะให้ผลอย่างนั้น ก็เรียกว่ากรรมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เราไปทำลายชีวิตเขาเขาก็ทำลายชีวิตเรา เราตีเขาเขาก็ตีเรา เราด่าเขาเขาก็ด่าเรา กรรมอันนี้มันจะ เป็นวิบากของกรรม ฉะนั้นที่ญาติโยมได้มีโอกาสมาฟังพระสวดอภิธรรม 7 คัมภีร์ นี้อาตมาได้ขยายให้โยมจะได้เข้าใจ ว่าคำสอนของพุทธเจ้าเนี่ย พุทธเจ้าก็เหมือน พ่อแม่รักโลก ความเป็นพ่อแม่นี่จะรักโลก คิดถึงโลก อยากให้โลกมี การศึกษาให้เล่าเรียนมีวิชาความรู้ อยากให้มีฐานะมีเงินมีทอง กินอะไร ก็อยากให้ลูกได้กินดีความคิด ความรักของพ่อแม่ แต่ความรักบรมโพธิสัตว์ของพุทธเจ้าเราเนี่ย สัตว์ที่เกิดมาในโลกพุทธเจ้า รักเหมือนกันหมดเลย งั้นท่านจึงมาอุบัติเกิดในโลกหรือสัตว์คนสัตว์ ให้ออกจากสังสารทุกข์ให้น้อยลงไป ก็ฝากหลักธรรมเป็นคติเตือนใจให้ญาติโยมน้อมไปพิจารณา ในที่สุดนี้ขออำนาจคุณพระศรีคุณพระรัตนตรัย ที่ญาติโยมตั้งอกตั้งใจมาฟังสวดพระอภิธรรมตั้งอกตั้งใจมาสมาทานศีล ตั้งอกตั้งใจฟัง เทศนา กุศลทั้งหมดนี้โยมปรารถนาสิ่งใด ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จทุกท่านทุกคนเทอญ